สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังจาก อี พี ที่แล้วเนาะก็ชนะแล้วหลังจากใช้พลังไออะไรสุวรรณวิถีนะ
อือหือ อ่าสุวรรณวิถี
ถีใช่ไหมจัดการเรียบร้อยหมด
ใช่
แล้วสุดท้ายก็ได้เป็น เจ็ด คนที่เป็นตัวหลักพอดีเลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยผมกับ
ครับ
reaction ของตัวอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับ
ตอนที่ยี่สิบแปด
ยิ่งใหญ่เลย
รู้ไหมว่าทำไมที่ประตูใหญ่โรงเรียน ถึงมีรูปปั้นเจ็ดประหลาดยุคแรกของสื่อไลเคอร์ยืนตระหง่านอยู่ตลอด
เพราะว่าเป็นสัตว์ประหลาดอัจฉริยะหายากที่ถูกเลือกเจ็ดคนในยุคแรกที่ก่อตั้งโรงเรียน
อืม และยังไงอีก
เพราะว่าเป็นตัวแทนของสื่อไลเคอร์เข้าร่วมการแข่งขันยอดฝีมือของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทำให้โรงเรียนโด่งดังกลายเป็นอันดับหนึ่งในดินแดนจากที่ไม่มีใครรู้จัก
ใช้ได้
อืม
เพราะงั้น นักเรียนที่ได้เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดนที่ห้าปีจะมีครั้ง ได้รับการเรียกว่าเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์
ไม่ใช่การแข่งขันยอดฝีมือเหรอทำไมเป็นแข่งขันประลองวิญญาณ
คิดว่าน่าจะเพราะมีอาวุธวิญญาณ
อืม
เจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์รุ่นนี้ก็เป็นคนเก่งอย่างน่าอัศจรรย์นะ ว่าเซียวเถาไต้เหยาเหิงเฉินจื่อเฟิงหลิงลั่วเฉินซีซีเหยาเฮาเสวียกงหยางม่อ ทุกคนล้วนเป็นบุคคลที่มีชื่อในโรงเรียนได้ยินว่าหนึ่งในนี้เป็นตัวสำรองลงสนามสร้างผลงานในการแข่งประลองวิญญาณครั้งก่อนด้วยนะเมื่อไหร่เนาะเขาจะได้เป็นหนึ่งในเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ล่ะ
อ๋อ
เป็นตอนนี้แหละ
เออ
เพราะการแข่งขันคัดเลือกครั้งนี้จัดขึ้นมาเพื่อคัดเลือกกลุ่มสำรองให้เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์
อืมสำรอง
กลุ่มสำรองเหรอ จะเป็น
ใช่ สมาชิกสำรองนั่นแหละ
ถ้าเราได้เป็นตัวแทนของสื่อไหลเคอร์ไปออกรบเหมือนกับพวกเขาจะเป็นเกียรติสูงสุดที่เราจะได้รับอย่างไม่ต้องสงสัย
ใครก็คงคิดไม่ถึงว่าการสอบรอบนี้จะเป็นการตัดสินในเรื่องใหญ่
การแข่งขันประลองวิญญาณระดับสูงทั่วแดนครั้งนี้มีเวลาเหลืออีกหนึ่งเดือน
การแข่งขันประลองวิญญาณของวิญญาจารย์ระดับสูงทั่วดินแดน
ผู้อาวุโสเสวียจะพาเราไปฝึกร่วมเจ็ดประหลาดที่เข้าแข่งขันด้วยนะ
ไม่รู้ว่าผู้อาวุโสเสวียนให้หัวหน้ากับหวังตงอยู่ต่อทำไม
อืม เราไม่ได้มาสำรองนะเรามายึด
ฝีมือของพวกเจ้าทำให้ข้าประหลาดใจแต่ถึงสุวรรณวิถีจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่หากคู่ต่อสู้หลบได้ทันทีทักษะภาษาที่ต้องใช้พลังมหาศาลก็จะไร้ประโยชน์
ยึดตัวจริง อืม
ข้าอยากรู้ว่าเจ้าแน่ใจได้ยังไงว่าจะปล่อยพลังตอนไหน
ความจริงไม่มีอะไรข้าจะให้ท่านสัมผัสดูท่านจะทราบเอง
อืมโอ้โหขยายอาณาเขต อุ้ย ม้วนเลย
ไก่แค่ไหนแล้วเนี่ย
รอบนี้กี่เมตรแล้วเนี่ย
จอมพลวิญญาจารย์โดยกำเนิด
จอมพลวิญญาจารย์
ทักษะที่เจ้าได้มาจากวงแหวนวิญญาณสิบปี เป็นไปไม่ได้
ขอเช็คหน่อย
ผู้อาวุโสเสวียน
ทักษะนี้ยังไงต้องเป็นวงแหวนหมื่นปีถึงจะให้ได้ แต่วงแหวนแรกจะมีอายุหมื่นปีได้ยังไง
แย่แล้วข้าสัมผัสได้ถึงไอสังหาร
ผู้อาวุโสเสวียน
เจ้าหนูนี่เป็นร่างอวตารของสัตว์วิญญาณ เนตรวิญญาณทักษะที่หนึ่งของเจ้าทำให้มีผลในการช่วยเหลือและโจมตีไปพร้อมกันได้ มีเพียงวงแหวนแสนปีเท่านั้นที่จะให้ทักษะสองอย่างนี้ได้ หรือเจ้าหนูนี่จะเป็นร่างอวตารของสัตว์วิญญาณแสนปี
คิดว่าเป็นร่างอวตารแสนปี
ผู้อาวุโสเสวียนข้าเป็นศิษย์สำนักถัง เนตรปีศาจสีม่วงกับเนตรวิญญาณผสานกันทำให้เกิดทักษะที่คล้ายกับโจมตีดวงจิต
ทักษะวิญญาณแปรผัน
ผู้อาวุโสเสวียน
วงแหวนสิบปีของเจ้าอัศจรรย์นะ เมื่อกี้ข้าทดสอบขีดจำกัดอยู่แล้ว ความแข็งแกร่งไปไกลกว่าวงแหวนสิบปีหรือพันปีอีก แต่สีของวงแหวนปลอมแปลงไม่ได้ เพราะงั้นมันเป็นวงแหวนวิญญาณสิบปีจริง
ปลอมแปลงได้จ้ะ
มนุษย์อย่างเจ้าคงคิดไม่ถึงหรอกว่า สีของวงแหวนล้านปีกับวงแหวนวิญญาณสิบปีมันคล้ายกันมากเลย
เฮ้ย
ผู้นี้แข็งแกร่งจริงๆ บางทีพลังเขาอาจไม่ได้กว่าข้าในยุคสัตว์วิญญาณ
ๆเอาละ พวกเจ้า
สีคล้ายกัน
ครั้งนี้ พวกเจ้าเป็นกลุ่มสำรองของสื่อไหลเคอร์ ไปร่วมการประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูง อีกห้าปี หวังว่าพวกเจ้าจะเติบโตเป็นสมาชิกตัวจริง
ครับ
ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
สิพี่ป้ายสิพี่เหอเซียวเซียว ยังไม่ไปกันเหรอ
เราต้องรอพวกเจ้าก่อน
การแข่งขันครั้งแรกเมื่อครู่พวกเจ้าเป็นคนทำให้พวกเราชนะนะ
ไม่หรอกถ้าพวกท่านไม่ช่วยล่อศัตรูไป ทักษะภาษาของข้ากับหวังตงไม่มีทางสร้างผลงานแน่
ใช่แล้วถ้าทักษะประสานโจมตีไม่ตรงเป้าคนที่ตกรอบก่อนก็คือพวกเรานะ
เอาล่ะพวกเจ้าเลิกชมไปมาเถอะ สี่ปีห้าที่เรารอพวกเจ้าอยู่ก็เพราะมีอีกอย่างหนึ่งที่จะถามวันเดือนปีเกิดพวกเจ้านะ
วันเดือนปีเกิดเหรอ
รู้ใช่ไหมตอนนี้เราเป็นเจ็ดประหลาดสื่อไหลเคอร์ชุดสำรองมีโอกาสเป็นเจ็ดประหลาดรุ่นต่อไป แน่นอนว่าต้องตัดสินเรียงลำดับตามอายุตามสิ่งที่ในยุคแรกไงเล่า
อ๋อ ได้
ได้ วันเดือนปีเกิดของข้าคือ
ราศีเมษ
ยี่สิบเจ็ดพฤษภา
เกิดยี่สิบสามเมษายน
พฤษภ
เซียวเซียวสิบเมษาย
ราศีเมษ
น ข้าเกิดยี่สิบสามธันวา
ยี่สิบหกเดือนพฤศจิกา
ราศียี่สิบสี่กันยา ใช่โถ
อ๋อ ยี่สิบแปดตุลา
ข้าไม่ค้าพี่ไปเป้ยเป็นศิษย์พี่ใหญ่อะ แต่ทำไมตำแหน่งศิษย์พี่รองท่านถึงแย่งซะได้เล่า โชคดีที่นานาอยู่ลำดับสี่พวกเราคนหนึ่งสามคนหนึ่งสี่เป็นผู้แทนนิรันดร
เออ คือแทนนิรันดร
ตาม
ผมไปเป้ยคือหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
ใช่โถคือสอง
คิดไม่ถึงว่าข้าจะอยู่ลำดับที่ห้าหัวหน้าหวังตงพวกเจ้าเด็กกว่าข้าหมดโดยเฉพาะเจ้า หวังตง
น้องเล็ก
น้องเล็ก
ไม่นึกว่าเจ้าจะเด็กสุดในกลุ่มเรา
ศิษย์น้องเล็กข้าคุยเรื่องอาวุธลับสำนักถังกับศิษย์พี่เป้ยจะรู้ว่าอาวุธลับกับอาวุธวิญญาณไม่จะต่างกันแต่ก็มีเสน่ห์เช่นเดียวกัน ข้าคิดว่าพวกมันสามารถรวมกันได้ สร้างเป็นอาวุธลับที่ครอบคลุมยิ่งกว่าเดิม เพื่อศึกษาความเป็นไปได้ในการรวมกันข้าจึงตัดสินใจเข้าสำนักถัง
อืม
เข้าสำนักถัง
เข้าแล้ว
เลขเข้ามาเลขเข้ามา
เด็กสมาชิกใหม่ของสำนักถังชนแก้ว
แม่ไปดิวไปแก
การแข่งขันคัดเลือกครั้งนี้ศิษย์สำนักถังเข้ารอบหมดเลยอาจารย์ดีใจจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะแสดงฝีมือให้ดู
ปลาย่างอร่อยไร้เทียมทาน
รุ่นพี่
เรียกศิษย์ที่สาม
ท่านไม่ใช่ศิษย์สำนักถังนี่เรียกศิษย์พี่อะไรกันอีกอย่างนี่เป็นการรวมศิษย์สำนักถังพวกท่านมาทำไมเนี่ย
แต่ข้ากินปลาไปเยอะแล้วถือว่าเป็นแขก วี ไอ พี ก็แล้วกัน น่าจะได้นะ
เอางี้นะ
ปลาย่างมาแล้ว
เจ้าอยากจะเข้าสำนักถังของเราด้วยไหม
เออ
ถ้านานๆเข้าสำนักถัง ข้าก็จะเข้าด้วยโดยไม่บ่ายเบี่ยง
จะว่าไปเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนอกจากเรียนตามปกติแล้วก็ต้องเรียนกับผู้อาวุโสเสวียนด้วยการสอนของเขามีจุดเด่นอะไรไหมจุดเด่นเหรอ มีสิ นั่นก็คือป่าเถื่อนสุด
ป่าเถื่อนสุด
ๆครึ่งเดือนต่อมา
ๆว้าว โอ้โห
พลังข้าทะลุระดับ ยี่สิบเก้าแล้ว
พลังของข้าก็ใกล้ถึงระดับ ยี่สิบเจ็ด
ดีมาก การฝึกต่อสู้ครึ่งเดือนนี้พวกเจ้าเลื่อนระดับไปไม่น้อย
ขอบคุณท่านเชียร์นะ
นั่งดูอยู่ดิ
ยังเหลืออีกสิบวัน การแข่งขันประลองวิญญาณของโรงเรียนวิญญาณจารย์ระดับสูงก็จะเริ่มขึ้น
ตรงนั้นคือฝ่ายใดเหรอ
พวกเจ้าเป็นกลุ่มสำรอง ถึงเวลาที่ต้องทำความคุ้นเคยกับสมาชิกตัวจริงแล้ว
ผู้อาวุโสเสวียนท่านหมายความว่า
จะพาเราไปพบสมาชิกตัวจริงเหรอ
พวกเขามาแล้ว
เอามาหาเองด้วย โอ้ มาธรรมดาไม่ได้
เวอร์มาก
โอ้โห
เวอร์มาก
แหวกทะเล โหเท่ว่ะ
ผู้อาวุโสเสวียน
ไม่โอ้อวด ก็ไม่ใช่เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ พวกเจ้าล้วนเป็นตัวแทนของโรงเรียนสื่อไลเคอร์ออกไปทำการแข่งขันกับโรงเรียนวิญญาจารย์ทั่วดินแดน รู้จักกันเอาไว้สิ
อืม อย่างเฮาเสียนราชาวิญญาณระดับห้าสิบห้าสายควบคุมและช่วยเหลือ
หลิงลั่วเฉินราชาวิญญาณระดับห้าสิบห้าสายควบคุม
ฉันจือเฟิงราชาวิญญาณระดับห้าสิบเจ็ดสายโจมตีด้วยอาวุธ
กงหยางมู่ราชาระดับวิญญาณห้าสิบเก้าสายช่วยเหลือ
โอ้ยปีกสวย
ซีซี ราชาวิญญาณระดับห้าสิบหกสายโจมตีว่องไว
ใต้เย่าเหิง จักรพรรดิวิญญาณระดับหกสิบสี่สายโจมตี
ใต้เย่าเหิง เขาเป็นของคนคนนั้น เขาเป็นบุตรคนโตสายตรงของในยุคพยัคฆ์ขาวและดัชเชสเป็นพี่ชายแท้ๆของไต้หัวปิน
อ่า
มาเซียวเถา จักรพรรดิวิญญาณระดับหกสิบเจ็ดสายโจมตีระดับหกสิบเจ็ด
ระดับหกสิบเจ็ดนะ สมกับเป็นศิษย์ฝ่ายใน ราชาวิญญาณห้าคนจักรพรรดิวิญญาณสองคนข้ารู้มาว่าผู้เข้าแข่งขันของโรงเรียนวิญญาจารย์ระดับสูงนี้จำกัดอายุผู้แข่ง แสดงว่าศิษย์พี่ฝ่ายในทั้งเจ็ดจะต้องอายุไม่เกินยี่สิบแน่
เขตประลองวิญญาณ
พวกเจ้ารู้จักกันคร่าวๆแล้ว เพื่อให้รู้จักกันมากขึ้น นับจากนี้การฝึกคือการแข่งขันกระชับมิตร
กระชับมิตรเหรอคะ
เราต้องสู้กับตัวจริงเหรอ
โอ้โห
ถ้างั้นเราคงตายแน่
ไม่ใช่เป็นการต่อสู้แบบผสมมาเซียวเถาไต้เย่าเหิงพวกเจ้าเป็นหัวหน้ากลุ่มมาเซียวเถา พลังเจ้าค่อนข้างสูงเพราะงั้นเจ้าต้องเลือกสมาชิกตัวจริงสองคนและตัวสำรองสี่คนแต่ให้เจ้าเลือกสมาชิกตัวจริงกับตัวสำรองก่อนหนึ่งครั้ง ไต้เย่าเหิง เจ้าเลือกสมาชิกตัวจริงสามคนกับตัวสำรองสามคน
คลาทีม
สมาชิกตัวจริงคนแรกข้าเลือกกงหยางโม่
น้องเสี่ยวเถาเจ้าตาถึงจริง
ๆตัวสำรองคนแรกข้าเลือกฮั่วอีเฮา
อ่า
ๆทำไมพี่เสี่ยวเถาเลือกมหาวิญญาจารย์สองวงแหวนพลังต่ำสุด
รออะไรล่ะรีบมาสิ
นางตั้งใจเลือกเขาพลังอุ๋ยเฮาไม่แข็งแกร่งเดี๋ยวถึงตอนแข่งขันมาเสี่ยวเถาต้องดูแลเขามากเลย
ตาเจ้าเลือก
เฉินจื่อเฟิง สุยซานเสือ
ซีซี ไปไป
หลิงลู่เฉินเหยาห้าวเสวียน
ขอให้ได้อยู่กันนานๆขอให้ได้อยู่กันนาน
เหอใช่โถ
เจียงหนานหนาน
นาน
นานๆดูไม่ค่อยอยากอยู่ด้วย สองคนละ
เป็นไปไม่ได้ นางคงไม่เลือกข้าเพราะไม่มีใครหรอกนะ
หวังตง
อ๋อ ฮะ
ออกนอกหน้าลูก
เออเออเออใจเย็นลูกเดี๋ยวโป๊ะ
ดีมาก ข้าให้เวลาสิบนาทีในการวางแผนกลยุทธ์ ในอีกสิบนาทีก็เริ่มได้เลย นี่เป็นการแข่งขันกระชับมิตรแต่จุดประสงค์ก็คือ เรื่องแข่งมาก่อนมิตรภาพอันดับรอง
โอ้โห
น้องเสี่ยวเถา ทำไมไม่เลือกสายควบคุมมาเลย ที่เราเคยซ้อมด้วยกันเจ้าเองก็รู้ดีสายควบคุมหลิงลั่วเฉินกับเย่าห้าวเสวียนอยู่ด้วยกันพลังแข็งแกร่งมาก
ข้าต้องให้ท่านสอนเหรอ แค่ช่วยเราให้เต็มที่ก็พอ ข้าจะรับใต้เย่าเหิงเองแต่ข้าล้มเขาในเวลาอันรวดเร็วไม่ได้ทำได้แค่ช่วยเต็มกำลัง ซีซีฉันจือเฟิงยกให้เจ้า
แล้วหลิงลั่วเฉินล่ะถ้าราพิชิตอัคคีหลิงลั่วเฉินเป็นภัยต่อเจ้ามาก
หลิงลั่วเฉินมีเหยาเฮ่าเซียนคุ้มครอง สมรรถภาพเหยาเฮ่าเซียนพิชิตเจ้าได้เจ้าจะเสียเปรียบซีซีไปไป เจ้าบุกพร้อมกับซีซีและล้มเฉินจือเฟิงให้เร็วที่สุดใช่โถโจมตีพวกเขาจากทุกทิศทาง ข้ามีวิธีจัดการหลิงลั่วเฉินอยู่แล้ว
ได้
เสี่ยวอิงเฮา ผู้อาวุโสเสวียนให้ข้าเลือกตัวจริงแค่สองคนครั้งนี้เราจะชนะหรือไม่จุดสำคัญอยู่ที่เจ้าแล้วสายควบคุมกลุ่มเราก็คือเจ้าทำได้ไหม
ข้าจะพยายามเต็มที่
ถ้าทางฝั่งต้าเย่าเหิงคงวางแผนเรียบร้อยแล้วข้ากลับมาเป็นหัวหน้าต้าเย่าเหิงคงรับไม่ได้ วันนี้ก็จะทำให้เขายอมรับให้ได้
พี่เสี่ยวเถาข้ามีเรื่องสงสัยได้ยินว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์มีสมาชิกที่เป็นสาขาอาวุธด้วยแต่ว่าไม่เห็นมีเลย
ตอนแรกก็มีอยู่แต่ตอนข้ากลับมาเขาถูกคัดออกแล้วกลุ่มนี้ของเราขาดใครไปไม่ได้แต่ไม่ต้องมีวิศวกรวิญญาณก็ได้
ดูท่าแล้วฝ่ายใน คงคิดว่าสาขาอาวุธเป็นสำคัญ
หัวหน้ามาวิศวกรวิญญาณนั่นถูกคัดออกเขาพิสูจน์ได้แค่ว่าฝีมือของเขายังไม่พอเป็นตัวจริงของเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ ข้าจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็น ว่าวิศวกรเจ็ดประหลาดรุ่นนี้ไม่ใช่คนที่จะมีหรือไม่มีก็ได้
สิพี่เหอ
ข้าเชื่อแค่ฝีมือ
โอ้โห
ไม่นึกว่าจะได้สู้กับเจ็ดประหลาดฝ่ายในเร็วขนาดนี้
มีขิงด้วย เริ่ม
ไม่โดนอ่ะสูง
สูงมาก
การแข่งขัน เริ่มได้
อื
โหก็กำลังจะเป็นแบบว่าแมตช์กระชับมิตร
มน่ะ อ่ะฮะ
เออไม่มีคำว่ามิตรภาพนะ
อืม
สู้กัน
รอง
การแข่งขันมาก่อนมิตรภาพเป็นรองเออ
เออสู้ให้เต็มที่ที่สุดก็พอเพราะว่าต้องการดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมาเนาะอะไรอย่างนี้ก็เป็นการรวมทีมกันระหว่างเจ็ดประหลาดตัวจริง
อือหือ กับตัวสำรอง
กับตัวสำรองอะไรอย่างนี้ก็เป็นเป็นต้องไปดูว่าในแมตช์กระชับมิตรในอาทิตย์ในในใน
อือหือ
อี พี หน้าสุดท้ายแล้วแบบจะดุเดือดแค่ไหนแต่คิดว่าแบบว่าน่าจะแบบว่ามันแน่นอนเลยเนาะ
ใช่
นะแล้วก็มีมีเรื่องของการที่แบบว่าผู้โสเสียนเนาะก็มีการสงสัยว่าเอ้ยทำไมอีเฮามันแปลกๆจังวะ
เออ skill มีพลังเยอะแต่ว่าวงแหวนแค่แบบสิบปีเองอะไรอย่างนี้
เอ อ สิบปีทำไมมันเก่งขนาดนี้แต่ก็พยายามหาเท่าไหร่ก็ยังหาสาเหตุไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าวงแหวนสีมันไม่หลอกกันหรอก
อ่
ใช
มันหลอกกันไม่
า
่
ได้แต่ว่าพี่พี่เอ่อพี่อะไรนะ
อ่าเทียนเมิ่ง
เทียนเมิ่ง
เออพี่เทนก็บอกแล้วว่าโอ้ยล้านปีอ่ะกับสิบปีสีมัน
เออ
สีมันคล้าย
สีมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
กัน
เออ
แยกไม่ออกหรอกอะไรอย่างนี้เพราะว่าล้านปีมันไม่ค่อยมีใครเห็นไง
อืม
ใช่
เขาก็เลยดูไม่ออกว่าเป็นสีอะไรก็คิดว่าคงเป็นสิบปีอะไรก็เลยแบบว่าสงสัยอยู่แต่ก็ยังหาแบบอะไรมาพิสูจน์ไม่ได้เนาะอะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่อละกันนะว่าใน อี พี หน้าการประลองครั้งนี้จะแบบดูเดือดแค่ไหนนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับแอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ